เกมว่ามีมา
ลิดกับนี่น่ะ ลิดกับแอร์ พี่แอร์ช่วย
นี่ไปเจิมล็อกทุ่มเกิ่งอะ
ก็ออกทุ่มเกิ่งอะ ก็นี่แผลมือถือเขาไปช่วย น้ำลิ้นไปไหน
น้ำลิ้นมันก็ออกห้องกับคนนะครับ นี่กลับบ้านห้องเดียวกับแม่อะ ไปไหนอะ เข้าบ้านตามทางอะ มาเข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้ว มันยังออกบ้านมาอยู่หนองมึงหรอก แต่ว่า
แต่ว่าข้าไปวงกว้างเขากินเหล้านะ กลายเป็นเสียง มีพวกที่กินเหล้า กินเหล้านะ เอาเถอะ มันมีไร
ได้ตีแล้วมันตึงไป ฮะ ได้ตีแล้วมันตึงไป
นั่นน่ะ ไอ้หัวนะ แหลมไปไปนะ ไอ้จริงแล้วติดไป
จะพยายาม
น้ำเป็น
ที่นั่นโทรมานะกะ เพ่อยู่บ้านแล้ว พี่ผมตันแล้ว
น้ำเป็นใสอะ
โหดยิ้มแล้วพี่เคยไปยัง ไปเลยอะ
โอ้ กันไว้อะ ว่าจะไปอีกเลยอะ ไปกินอะไรก็กินหมูกระทะวันนั้นนะ
หมูกระทะไป
ยังไม่ได้ไป ไม่ได้ไปเหรอ แถไปนั่งเขาข้างลุงนอนเหรอ วันนั้นนะ
โอ้ เขาได้แล้ว ฟันแล้ว ได้กินแล้ว
ก็น่าท่าแล้วกันลูกอะ
ข้าว่า ไหนอ้นไปมึงก็ไม่เยอะ ตอนตุ้มเลย 200 ที่ได้เหล้าฟรี พิเศษฟรีหลังที่ไม่เสี้ยงตังค์แล้ว เมื่อนั้นเราแพ้เรากิน แต่เราไปยิ้ม
ที่อยู่ผ้าไทย เราไปกินคนกิน
ผ้าใสเหรอ เราไปกินผ้าใสหรอ สามารถ
เรื่องของเรื่องมันที่ติดแล้ว
คนเดียวเหรอ
กลับไปถึง แอนยังเกี่ยวเกาเสื้อเขียวยังนั่งข้างลุงนอนหั่น หัวหน้าศาสตร์ยังชุดเก่าอยู่ เสื้อเก่าเกี่ยวขาสั้น นั่งคอสวาย ข้างลูกพี่บ่าอ้นหั่นแล้ว
รับได้เหรอ ในฝันอะ
ลูกพี่อ้นมันเนาะ
มันก็ได้เนาะ มันได้ 400-500 เนาะ
ลูกพี่อ้น
ได้ที่สามเลย เออ ที่สาม มันตาเอ็นมา ทีนี้ไง จมลง เพิ่งปีไหล
นี่ว่า ได้นั้นได้สัก 100 เนาะ วันนั้นเนาะ จะรู้ป่ะ เดี๋ยวไหน เดี๋ยวไหน